ประเดิมที่แรกด้วยตลาดปลาคุโรมงนะคะ ตั้งแต่ต้นทางเลยก็จะมีอาหารทะเลหลากหลายละลานตาเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมเอยปูเอยปลาเอยแล้ววันนี้เราก็มาที่ร้านเนื้อนี้นะคะ ไม้นี้สนนราคา 720 บาท อร่อยมากทุกคน ที่นี่เขาก็จะมีอาหารทะเลเสียบไม้นะคะ ดูกุ้งดิดูกุ้งดิตัวมันใหญ่มาก แล้วก็มีซาชิมินะคะ เป็นเซตๆแบบนี้วางขายหลายร้านมากๆนะคะ มีเกาลัดด้วยนะคะ เดินผ่านร้านเนื้อนี้คือแบบโอ้โหน่ากินมาก แล้วเราก็มาที่ร้านอาหารทะเลนี้นะคะ เพื่อมากินหอยนางรมเนาะแล้วก็มากินอูนิสดๆนะคะ บอกเลยว่าต่างจากที่กินที่ไทยมากเลยนะทุกคน แล้วก็ไปต่อกันที่โดทงโบรินะคะ ไปที่ร้านทาโกยากินั่นเอง ทาโกยากิร้านนี้นะคะ เขาก็จะหนึบๆแบบนี้เนาะ ของคาวเสร็จแล้วแล้วก็ต่อด้วยของหวานนะคะ ไอศกรีมครีมเมียนะคะ ที่ต้องมากินมากๆนะคะ พนักงานเสิร์ฟหล่อ <laughs> อ่ะเสร็จแล้วเราไปกินดังโง่นะคะ มาญี่ปุ่นไม่กินดังโง่ไม่ได้นะคะ ไปต่อกันที่ร้านไดฟูกุนะคะ เจ้านี้เจ้าดังนะ อยู่ตรงนัมบะนะคะทุกคน วิธีกินก็คือเขาจะมีเชือกมาให้เราแบบนี้นะคะ เราก็เอาเชือกเนี่ย พันแล้วก็ตัดไดฟุกุ แล้วก็จะแยกออกมาเป็น 2 ชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นไส้ข้างในเนาะเอาไปทำคอนเทนต์ได้นะคะ อันนี้มันติดสับปะรดนิดนึงมันก็เลยไม่ค่อยขาดนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไส้ผลไม้รวมนะคะ ที่นี่เขาจะดังมากก็คือในเรื่องของไส้สตรอเบอรี่นั่นเอง ยังไม่จบนะคะ เรามาต่อกันที่ร้านสวีทสตรอเบอรี่นะคะ เป็นร้านเค้กที่มีแต่สตรอเบอรี่ค่ะทุกคน จบวันนี้นะคะ ไปจบที่ร้านคุชิคัตสึที่ชินเซไก